สวัสดีค่ะกลับมาพบกันในรายการคนเหนือดวงรายวันกับดิฉันอาจารย์เปียงเนตรศิวะประจำวันศุกร์ที่ 25 มิถุนายน 2564 วันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะคะ และก็สิ่งที่พลาดไม่ได้อาคีคอฟฟี่รสชาติความเข้มข้นความเผ็ดร้อนที่คุณดื่มได้ และก็ไส้กรอกเคลแอร์ดีไส้กรอกสารพัดความอร่อยมีหลากหลายรสชาติให้คุณเลือก ต้องลองค่ะแล้วคุณจะไม่ลืม สำหรับวันนี้แล้ว เรามาดูซิคนที่เกิดทั้ง7วันในวันนี้ จะสามารถ ทำให้โลกจินตนาการของคุณประสบความสำเร็จได้อย่างไร เรามาดูสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์คุณได้ไพ่โภคะ คุณได้ไพ่อธิษฐาน และ คุณได้ไพ่ทาน โภคะอธิษฐานและทานสำหรับคนเกิดวันจันทร์นั่นมันหมายถึงในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าการจะทำมาหาเลี้ยงชีพหรือการคงอยู่และมีตัวตนในโลกของปัจจุบัน ตอนนี้มันเป็นส่วนหนึ่งที่เรียกว่าคุณเพียงพอแล้วแล้วคุณก็พร้อมที่จะอุทิศประสบการณ์หรือพร้อมที่จะช่วยเหลือ หลายหลายสิ่งหลายๆอย่างประสบการณ์หลายๆเรื่องที่คุณเรียกว่าพบและเจอมาให้เป็นวิทยาทานกับรุ่นหลังกับคนถัดไป อาจารย์ขออนุโมทนาบุญและสาธุกับคุณด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารคุณได้ไพ่ราชา รุกขา และก็มนตรี ราชารุกขามนตรี มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงตอนนี้ คุณอยากพักผ่อนคุณอยากเดินทางไกลคุณอยากจะ ไปปลีกวิเวก เพราะในอดีตที่ผ่านมาราชา คุณเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยคุณฝ่าฟันอุปสรรคมามากมายก่ายกอง ตอนนี้คุณต้องการให้ธรรมชาติเป็นมนตรีกับคุณก็คือเยียวยาและก็บำบัดสิ่งที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้า นะคะท้อแท้หรือเรียกว่า ชาร์จแบตก็ได้ นะคะหาเวลาให้กับตัวเองสักนิดหนึ่งเพราะยังไงคำว่าราชาก็ยังไม่เคยตกจากบัลลังก์นะคะคุณสามารถทำได้เพียงแต่ชาร์จแบตนิดนึงเพิ่มเติมความสดชื่นอีกนิดนึงเพราะหลายๆคนยังรอคอยคุณอยู่ และวันถัดมาสำหรับคนที่เกิดวันพุธคุณได้ไพ่อำมาตย์ คุณได้ไพ่เดชและคุณก็ได้ไพ่ยานัง อำมาตย์เดชยานังสำหรับคนที่เกิดวันพุธแล้วหมายถึง ตอนนี้คุณอยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรที่เรียกว่า แสดงตัวตนของคุณเอง ให้คนอื่นหลายๆคนเขารับรู้ความมีตัวตนของคุณ มันเหมือนลักษณะที่ว่าเราเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังมาตลอด แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าคนที่อยู่เบื้องหน้าหรือคนที่เราพยายามผลักดันให้เขาทำ มันไม่ได้ดั่งใจ บางครั้งนะคะ อาจจะเป็นเวลาของคุณแล้วค่ะลุกขึ้นมายืนอยู่เบื้องหน้าแล้วก็ลุกขึ้นมาทำความฝันของคุณให้เกิดความสำเร็จดีกว่า วันนี้เป็นวันของคุณค่ะสำหรับคนเกิดวันพุธ แล้วมาพบกับดิฉันใหม่ในช่วงต่อไปสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสศุกร์เสาร์และอาทิตย์ค่ะขอพักดื่มกาแฟกับหาอะไรรองท้องไส้กรอกอร่อยอร่อยก่อนนะคะแล้วพบกันค่ะ
ไส้กรอก KLD กินเล่นได้ไม่มีเบื่อ จะทำเมนูอะไรก็อร่อยอร่อย ผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพ
อัคคีคอฟฟี่ รสชาติความเข้มข้น เผ็ดร้อนของชีวิต ที่คุณ ดื่มได้ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ 081 444 9565
วัตถุมงคล หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน รุ่นพยัคฆ์เจ้าพระยา หาเช่าบูชาได้แล้ววันนี้ที่ศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วประเทศ รับประกันคุณภาพโดยแพทย์ราชพฤกษ์และทีมงาน
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการคนเหนือดวงรายวันนะคะ ประจำวันศุกร์วันนี้วันสุดท้ายของอาทิตย์แล้วเรามาดูวันถัดไปสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสจะทำความฝันของตัวเองให้ เจิดจรัสได้ยังไง วันพฤหัสคุณได้ไพ่ปัตตนิ อาริ และก็กระดุมพระ ปัตตนิอาริและกระดุมพระสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสแล้วถ้าหากการทำงานของคุณมี ผู้ช่วยมีผู้ร่วมหุ้นแล้ว อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการแบ่งรายได้สัดส่วนของรายได้หรือมีการถกเถียงกันเล็กน้อยนะคะเกี่ยวกับรายได้ที่ได้มาว่า มากเกินไปหรือเปล่าในการแบ่งเงินตอนนี้เพราะแลดูเหมือนอนาคตในภายภาคหน้ามันยังมี คือจำเป็นต้องมีเงินทุนสำรองสำหรับ ในโอกาสต่อไปแต่การที่เราจะมาแบ่งเงินกำไรจนกระทั่งทำให้บริษัทไม่เหลืออะไรเลยนี่อันนี้บางทีก็ต้องคิดให้หนักๆหน่อยนะคะ เรามาดูอีกทีหนึ่งสำหรับคนเกิดวันศุกร์คุณได้ไพ่อะไร คนเกิดวันศุกร์คุณได้ไพ่กัมมะ คุณได้ไพ่สุภะและตามด้วยไพ่มาตา กัมมะสุภะมาตาหมายถึง ผู้ที่เกิดวันศุกร์วันนี้แลดูเหมือนสบายอกสบายใจแล้วก็รู้สึกเหมือนการทำอะไรหลายๆอย่างมันช่างเป็นใจสะดวกปลอดโปร่งแล้วก็รู้สึกชื่นมื่นในหัวใจ และก็สิ่งหนึ่งที่อาจารย์แนะนำ เติมความสำเร็จให้คุณเติมก็เรียกอะไรทำให้ ทางเดินของคุณเนี่ยปลอดโปร่งและก็ราบรื่นมากขึ้น กลับไปเอาใจผู้ใหญ่ที่บ้านอีกนิดหนึ่ง ขอพรจากท่านให้เราสามารถ ก้าวล้ำก้าวผ่านอุปสรรคทั้งปวง อาจารย์ว่าดีนะแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วยของสัปดาห์กลับไปหาท่าน นะคะคนที่คุณนับถือเขาคิดถึงคุณแล้วคุณจะได้คำอวยพรดีๆจากท่านแน่นอน มาดูวันถัดไปสำหรับวันเสาร์ คุณได้ไพ่กรุ คุณได้ไพ่ตนุ และคุณได้ไพ่อำนาจ กรุตนุอำนาจ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะ ล้อมกรอบตัวเองไว้เยอะเกินไปหน่อย คุณมีการเขาเรียกว่าอะไรสร้างขีดจำกัดหรือข้อห้าม กับตัวคุณเองซึ่งบางครั้งอาจจะเป็นอะไรที่ ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดนะ แล้วคุณก็เหมือนกับคนที่ไม่เคยผิดคำพูด คุณเป็นคนที่ค่อนข้างซื่อสัตย์กับความคิดของตัวเองแล้วก็ มั่นคงกับสิ่งที่คุณได้ กระทำลงไป คุณเป็นคนขีดเลยจำกัดล้อมกรอบตัวเองอันนี้อาจารย์แนะนำ สักนิดนะ ทะลุกรอบออกมาสักนิดนึงปล่อยความสุขปล่อยใจตัวเองให้ออกมามีความสุขอีกนิดนึงแล้วค่อยกลับเข้าไปอยู่ใน มุมเดิมๆถือว่าดีนะคะออกมาชาร์จแบตข้างนอกออกมา สนุกสนานสักนิดนึง ไม่ได้เสียหายค่ะนะคะและวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้คือวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ไพ่คาลิโท มูละ และก็สมณะ โอ้ถือว่าเป็นไพ่ที่สวยงามสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์คาลิโทมูละสมณะ บ่งบอกว่าทรัพย์สินเก่าๆที่คุณมีอยู่ณเวลานั้นอาจจะไม่มีมูลค่าอะไรหรือเรียกว่าไม่ได้อยู่ในสายตาของคนหรือคนหลายๆคน แต่ตอนนี้ทรัพย์สินเหล่านั้นอาชีพหรือแม้กระทั่งความมั่นคงในประสบการณ์ของคุณ มันจะช่วยส่งเสริมให้คุณเนี่ยขึ้นถึงจุดสูงสุด ชนิดที่เรียกว่า สบายๆอ่ะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะคนเกิดวันอาทิตย์มันเพียบพร้อมไปด้วยโอกาสเพียบพร้อมไปด้วยความสามารถและเพียบพร้อมไปด้วย ประสบการณ์ชีวิตที่คุณฝ่าฟันมาตลอดเวลานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แล้วดิฉันอาจารย์เปี๊ยกเนตรศิวะขอลาไปก่อน และก็พบกันอีกครั้งในวันจันทร์หน้าอย่าลืมนะคะกาแฟที่แสนอร่อยตอนนี้ต้องอัคคีคอฟฟี่เท่านั้นและสารพัดความอร่อยที่คุณสามารถสัมผัสได้และก็ชิมได้ไส้กรอก KLD ค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
วัตถุมงคล หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน รุ่นพยัคฆ์เจ้าพระยา หาเช่าบูชาได้แล้ววันนี้ที่ศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วประเทศ รับประกันคุณภาพโดยแพทย์ราชพฤกษ์และทีมงาน
ไส้กรอก KLD กินเล่นได้ไม่มีเบื่อ จะทำเมนูอะไรก็อร่อยอร่อย ผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพ
อัคคีคอฟฟี่ รสชาติความเข้มข้น เผ็ดร้อนของชีวิต ที่คุณ ดื่มได้ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ 081 444 9565